ลาบูบูก็มา <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณของขวัญน่ารักน่ารักด้วยนะคะ โอ้โหขอบคุณแฟนคลับ FC ของกีต้าร์นิภาพรนะคะ อ่ะสวัสดีนะคะแฟนๆชาวจังหวัดสระบุรีทุกท่านด้วยนะคะน้องกีต้าร์นิภาพรแกรมมี่โกลด์นะคะ หรือว่านักร้องลูกแม่ค้ากีต้าร์นิภาพรนะคะโอ้โห ร้องจบปุ๊บก็รับรางวัลเลย ขอบคุณด้วยนะคะแฟนคลับน่ารักมากๆค่ะ กล้องไหนคะโอ้กล้องอยู่ไกลมาก <laughs> อย่าลืมคูณ2นะคะซูมมาเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ทั้งตุ๊กตาทั้งดอกไม้ โอ้ ขอบคุณค่ะ ของขวัญเป็นชาวจังหวัดสระบุรีนะคะกับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของกีต้าร์นิภาพรนะคะนักร้องลูกแม่ค้า ขอบคุณค่ะ โอ้โหของฝากเยอะมากอันนี้อะไรคะเนี่ย ยาหม่องยาดมนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ วันนี้กีตาร์ก็ รู้สึกดีใจมากๆนะคะได้มาเจอแฟนๆชาว สระบุรีในวันนี้นะคะขอบคุณไปยังทาง ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะคะสวัสดีที่ให้กีตาร์ได้มาเจอแล้วก็มามอบความสุขมอบเสียงเพลงให้กับแฟนๆทุกท่านนะคะขอบคุณดอกไม้ค่ะ วันนี้กีตาร์นำเพลงเพราะๆมาฝากทุกท่าน หลายเพลงเลยนะคะเดี๋ยวฟังในบทเพลงต่อไปกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่แฟนๆมอบให้กับกีตาร์นะคะวันนี้กีตาร์ก็มี ของจะมาแจกแฟนๆสักเล็กน้อยนะคะ <laughs> เป็นผ้ากันเปื้อนสวยๆมีผู้ใดอยากได้ในบ่นอ ค่ะ เอาบ้าน <laughs> มันคืออะไร <laughs> สิพ่อบริค่ะใครอยากได้นะคะเรียนเชิญมาหน้าเวทีนะคะ หมดแล้ว หมดแล้ววันนี้ <laughs> ดูจังสีพี่น้องกันสระบุรีมาถ่าหลายมูสีเอามาได้หลายกว่านี้เนาะเนาะ <laughs> อย่าลืมใส่นะคะใส่แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่นะคะอย่าลืมแฮชแท็กกีตาร์นิภาพรนักร้องลูกแม่ค้าแล้วก็ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะคะโอ้โห ถ่ายรูปนะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะผ้ากันเปื้อนสวยๆนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ่ายมาเยอะๆเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ อะไรนะคะ อ๋อกีตาร์เป็นคนอยู่ใสเป็นคนใสเป็นบ้างค่ะแม่ เป็นคน จังหวัดมหาสารคามค่ะคุณแม่ คุณแม่บ้านไหนเนาะคะเนี่ยอยู่บุรีรัมย์อยู่ใกล้ๆหนูอยู่พยัคฆภูมิค่ะพยัคฆภูมิวิสัยใกล้ๆกัน โอ้คนบ้านเดียวกันนะ <laughs> โอเคค่ะ มื้อนี้กีตาร์ค่ะนำผลงานเพลงใหม่ของกีตาร์มาฝากพี่น้องทุกคนนะคะ เพลงใหม่ล่าสุดนะคะ เร็วๆนี้จะปล่อย MV เพลงเร็วๆนี้นะคะ วันที่ 5 กันยายนนี้นะคะ กับซิงเกิลที่ 2 ของกีตาร์เองนะคะ ในสังกัดแกรมมี่โกลด์นะคะชื่อเพลงว่าบ่มีหม่องยืนน้องกะสิถอย พี่ผู้ใดเคยฟังไปเพลงยังบ่ทันได้ปล่อยแต่ว่าไปลองในรายการดวลเพลงชิงทุนแล้วนะคะ พอจะจำได้ไหม <laughs> จำได้อยู่วันนี้วันนี้ ตั้งใจนำเพลงนี้มาร้องให้กับชาวสระบุรีได้ฟังเป็นเวทีแรกเลยนะคะชื่อเพลงว่าบ่มีหม่องยืนน้องกสิถอยค่ะ บ่มีหม่องยืนน้องกสิถอยนะคะฝากแฟนๆชาวจังหวัดสระบุรีทุกท่านด้วยนะคะ จะปล่อย MV วันที่ 5 กันยายนนี้ฝากทุกคนเข้าไปติดตามเข้าไปรับชม MV นะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับกีตาร์หน่อยนะคะ ก็สามารถรับฟังและก็ติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube Grammy Gold Official นะคะ วันที่ 5 กันยายนนี้นะคะ ฟังพร้อมกันทุกคนค่ะผลงานเพลงส่งท้ายกับกีตาร์แล้วกันนะคะ ฟอนจักหน่อยนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่หน้าเวที <laughs> โอเคค่ะถ่ายเลยค่ะ เป็นที่ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกใช่ไหมคะ <laughs> ที่ระลึก โอเคค่ะ สุดท้ายกับกีต้าร์นิภาพรแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกับศิลปินท่านต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะรอได้ <laughs> หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ มาจากตรังเลยเหรอคะ โอ้โห ขอบคุณค่ะ มาถ่ายเลยค่ะ ผมรู้สึกวันนี้เหมือนเป็นนางงามเลยนะคะมี